โอเคครับ วันนี้ก็มอ Linus กันเหมือนเดิมนะฮะ เฮ้ย Linus หยุดก่อน นายสามารถหา rainbow trout ได้ที่ stream นะ ตอนเนี้ย rainbow trout ล่ะ จริงล่ะ โอเคครับ ขอบคุณมากฮะที่รัก เวลาเราคุยกับคนเมืองหรือคุยกับชาวเมืองเนี่ยเขาจะบอกเบาะแสของเราหรือของหลายๆอย่างให้เรารู้นะฮะ โอเค เดี๋ยวตัดเลยแล้วกันนะ โอเคครับ ขอรับสู่วันอาทิตย์ที่ 7 นะฮะ วันนี้ก็สามารถให้ berry tart กับ Linus ได้แล้ว อ้าว Linus จัง โอ้ นี่มัน wonderful ไปเลยสุดยอดไปเลย นายทำให้วันนี้กลายเป็นวันที่พิเศษของฉันนะเนี่ย นี่มันง่ายมากเลย นี่เป็นเวลาที่ง่ายมากสำหรับปีนี้เลยนะของฉันเนี่ย ฉันไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับการที่ต้องอยู่แบบร้อนๆแล้ว มีผลไม้มากมายในป่าที่กำลังโตอยู่ทุกที่เลย อ๋อจ้ะ โอเคครับ เดี๋ยวตัดเลยแล้วกันนะฮะ โอเคครับ Linus ได้ส่งcooking recipe มาให้เรานะครับ ชื่อ fish taco นะฮะ อ้าว ตอนนี้ทำอะไรอยู่เนี่ย ฉันได้ อ๋อ สูตร ฉันได้ให้สูตรบางอย่างเกี่ยวกับสูตรอาหารที่ฉันชอบจาก Linus นะฮะ โอเคครับ เราก็จะให้ berry tart เหมือนเดิมนะ จ้า Linus ที่รัก ยังไม่หมดนะฮะ รู้สึก Linus นี่เขาจะส่งไอ้นี่มาให้เราอีกแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวตัดเลยแล้วกันนะ โอเคครับ วันนี้ก็มาม่อ Linus กันเหมือนเดิมนะฮะทั้งหมดในปีนี้นะ ฉันได้รับรู้ถึงความรักของตัวเอง นายก็สามารถตามหาความรักของตัวเองได้เหมือนกันนะ จ้ะ อ่ะ เอานี่ไป berry tart โอ้ นี่มันสุดยอดไปเลย นายทำให้วันนี้กลายเป็นวันที่พิเศษของฉันนะเนี่ย เรานี่ชื่อเหมือนกุ้งเลยนะ 阿拉สก้า เดี๋ยวจุดไฟให้นะที่รัก นี่นะครับ ทำหน้าที่เป็นสามีที่ดีนะฮะ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวตัด ขอต้อนรับสู่วันอังคารที่ 9 นะฮะ คุณผู้ชมครับ เฮ้ย Linus อ้าว ทำไมนายมาอยู่ที่นี่ล่ะ เพื่อนตัวน้อยของฉัน เพื่อนตัวน้อย เธอสิตัวน้อย ตัวเล็กตัวน้อยเลยแหละ ไปละ โอเค เดี๋ยวตัดเลยแล้วกันนะฮะ โอเคครับ ขอต้อนรับสู่วันพุธที่ 10 นะฮะ มาม่อ Linus กันเหมือนเดิม Linus จัง summer แดดของดวงอาทิตย์มันแผดเผาตัวฉันเหมือนกันเลยเนี่ย เมื่อตอนกลางคืนเนี่ยนะ ฉันได้ทำอาหารร้อนๆ โอเค ตอนนี้เมื่อกี้เห็นไหมฮะ ม่วงๆครับ หัวใจ 8 ดวงนะครับคุณผู้ชมครับ ปัญหาคือวันนี้วันพุธปีแอร์ปิด พรุ่งนี้วันที่11เป็นเทศกาลลูอูนะฮะโอเคครับเดี๋ยวผมจะตัดเลยกันนะ โอเคครับเร็วบลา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  <laughs> ตอนนี้ก็ได้เวลาเทศกาลลูอูแล้วฮะลูอู นี่ตอนนี้ทุกคนก็มากันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะฮะกับเทศกาลนี้ เฮ้ย Linus จัง มันรู้สึกว่าจะสุกช้าไปเนี่ย มาครับเทศกาลนี้เราก็ต้อง นำไอเทมของเราใส่เข้าไป จัด star fruit ลงไปนะฮะ เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวจากนั้นเนี่ยแล้วก็ โอ้โห ท่าน governor อยู่ที่เนี่ยมาพบพวกเราตลอดเลยนะ ถ้านายใส่บางอย่างลงไปที่ potluck เนี่ยนะมันจะทำให้ ซุปเนี่ยมีรสชาติมากขึ้น เราเริ่มกันเลยดีกว่า อันนี้ท่านนายกนี่แบบว่า เป็นเกียรติอย่างมากนะครับที่ท่านมาอยู่ในเกมนี้นะครับ ดีแล้วแล้วเวลานี้ก็มาถึงอีกแล้วเดี๋ยวมาถึงอีกครั้งแล้วกับเทศกาล potluck ฉันเชื่อว่าทุกๆอย่างที่พวกคุณใส่ลงไปเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่มี high quality มากๆและจะไม่ทำให้ท่าน governor ผิดหวังในการมาเยี่ยมหมู่บ้านของเราอะนะ เอาละท่าน governor น่าจะช่วยเป็นเกียรติในการชิมซุปหน่อยได้ไหมครับ ท่านนายกเสียงหล่อมาก แน่นอนผมก็มาที่นี่เพื่อกินมันทุกปีอยู่แล้ว หน้าแมวเลย นี่มันโคตรอร่อยเป็นซุปที่สุดยอดจริงๆหมู่บ้านนี้ไม่เคยทำให้ผิดหวัง ไหนลองหน่อยสิ อร่อยจริงๆด้วย ทำได้ดีมากเลยนะวันนี้ แต่ตอนนี้ใครอยากจะกินซุปบ้างล่ะ เทศกาลลูอูประสบความสำเร็จ <laughs> รู้สึกรสชาติจะอร่อยมากเลยได้เวลากลับบ้านแล้ว ก็มืดเลยใช่ไหมโอ้โหครับคุณผู้ชมครับ งั้นเดี๋ยวผมตัดเลยแล้วกันนะฮะแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกัน ที่ร้านปีแอร์เลยแล้วกันโอเคครับวันนี้ผมก็จะมาซื้อดอกไม้จากร้านปีแอร์นะฮะ เมื่อหัวใจถึง8ดวงนะครับก็ต้องมาซื้อดอกไม้ที่นี่นะฮะ กดให้ได้เยอะที่สุดนะฮะ ขายไปขายไปหมดเนี่ย โอ้โหตังค์ยังไม่พอเลย เฮ้ย สักหน่อยเถอะว่า Linus ไม่ได้เหรอต้องขายหมดเลยเหรอ งั้นขายพวกนี้ไป กดมาเท่าที่กดได้นะฮะเอาให้เยอะที่สุดตอนนี้ ไปแล้วเดี๋ยวเราไปหม้อ Linus กันเลยแล้วกันนะฮะ ถ้าเดินไปนี่จะนานไหม จริงๆผมว่าเราเข้าหา Linus ได้เรื่อยๆนะ เนี่ยครับ สูตรก็คือการนำดอกไม้เนี่ยไปให้รัวๆนะฮะ จนกว่าหัวใจจะ10ดวงนะครับ เท่านั้นเองไม่ยาก เอ้ย Linus อยู่นี่เองนะฮะ เฮ้ย Linus ฉันตกลงขอบคุณนะ ตกลงขอบคุณนะ ตกลงขอบคุณนะ ดูทำได้ รู้สึกเหมือนกันเลย ขอบคุณ ตกลงขอบคุณนะ รู้สึกเหมือนกันเลย โอ้ แล้วทำไม Linus ทำหน้าตานิ่งน่ารักอย่างเงี้ยครับ นิ่งน่ารัก หมายความว่าไง คุยรัวๆ รู้สึกประมาณนิดหน่อย ฉันก็รู้สึกเหมือนนายเลย ไม่รู้ว่านายรู้สึกเหมือนฉัน รัวๆครับ เพื่อหัวใจ10ดวงที่รวดเร็วนะฮะ นะ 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 เนี่ยคุยไปเรื่อยๆครับ เออ ชิบหายแล้ว ถ้านายไม่เชื่อเกี่ยวกับพลังในการ อ๋อ ไอตกปลานี่อีกแล้วเหรอ จ้ะที่รัก อ่ะ รับไปหมด ไอเรื่องตกปลานี่เหมือนผมแปลไปแล้วครับ ก็นะ คงเป็นประโยคเดิมๆครับว่าการตกปลานี่เป็นอะไรที่เจ๋งมากเลยนะฮะ ตอนนี้กี่ดวงละ 9 โอ้ย โอ้ย โด โดไปขายนะฮะ เดี๋ยวตัดเลยแล้วกันนะฮะ โอเคครับ รู้สึกว่า Linus จะส่งของมาให้อะไรหรือมาให้เราอีกแล้วนะฮะ ก็เหมือนเดิมครับ โอเค รับมานะฮะ ไปตัดเลยแล้วกันนะ โอเคครับ วันนี้เราก็มาหาแฟนของเรานะฮะ แฟนของเรา นี่ไง boyfriend เดี๋ยว Linus เอาออกมาเฉย นายสามารถหา rainbow trout ได้ที่ Steam ในตอนนี้จ้ะ อ่ะ 10 ดวงแล้ว นายต้องการมากกว่านี้เหรอ เอาจริงสิ ฉันก็รู้สึกเหมือนกันเลย โอ้ย Linus รอเราแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเราไปซื้อ หอยนะฮะ ไป ซื้อหอยเลยดีกว่า โอเคครับ วันนี้ก็นะฮะ ได้เวลาสมควรแล้วฮะ จบกันสักที ปึ๊บ เออตึ๊ดๆฉันตกลง ฉันจะเตรียมทุกอย่างให้พร้อมในอีก3วันข้างหน้านะ เย้บางทีนายก็ทำเหมือนว่าล้อเล่นฉันตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะ แต่ว่านายเนี่ยเป็นคนที่พิเศษมากเลย อลาสก้า ฉันรู้ว่าเธอจะไม่ทำแบบนั้น ฉันเชื่อใจนาย และฉันก็มีความสุขที่จะได้แชร์ประสบการณ์ชีวิตร่วมกับนาย อ๋อ ที่นายจะได้อยู่กับฉันอะไรประมาณนี้แหละ Linus จัง เราจะแต่งงานกันแล้วนะ โอเคครับ เดี๋ยวตัดไปในอีก3วันข้างหน้าเลยดีกว่านะฮะ โอเคครับ ขอต้อนรับสู่ งานแต่งงานของ阿拉สก้ากับ Linus จังนะฮะ เดี๋ยว <laughs> เมื่อ阿拉สก้ามาอยู่ที่เพลิแกนทาวน์ครั้งแรกไม่มีใครรู้จัก เขาก็เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเรา แต่ว่าในวันนี้และในวันข้างหน้า阿拉สก้านั้น เป็นส่วนหนึ่งของเมืองนี้เหมือนกับพวกเราทุกคนน่ะ นี่ก็เป็นเกียรติของฉันอย่างมากในวันที่ 16 ช่วงฤดูร้อนในงานแต่งงานของ阿拉สก้าและ Linus ทำไม Linus แยกล่ะ แล้วไอ้นกนี่มันไปเกาะหัววินเซนต์ทำไมครับ ดีแล้ว งั้นเรามาทำให้มันถูกต้องกันเถอะ เดี๋ยว 阿拉สก้าและ Linus ด้วย ตำแหน่งของท่านนายกแห่งผลิตการท้าข้าขอให้เจ้าเป็น สามีและสามีที่ดีต่อกัน จูบมันได้ <laughs> เดี๋ยว เย้จบแล้วครับคุณผู้ชมครับ เรื่องราวของ Linus นะฮะและ阿拉สก้านะครับผม ชีวิตที่ต่างออกไปกำลังจะเริ่มขึ้นในตอนนี้ แต่อนาคตก็ยังดูสดใส ครับผม โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้นะฮะ ก็ ต้องขอจบคลิปนะฮะ การจีบ Linus โอ้ การแต่งงานนี่เป็นอะไรที่สุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะที่รัก อย่าลืมเกี่ยวกับฟาร์มของเรานะ แล้วก็เวลาที่เราจะไปทำงาน จ้า แม่สาวน้อยของข้า I love you จุ๊บจุ๊บจุ๊บไม่ได้ Linus จัง เดี๋ยวก่อนโถเอ้ย จุ๊บไม่ได้แหละ โอเคครับสำหรับวันนี้นะฮะ ก็เกม Stardew จุ๊บและติดบั๊กนี่เองนะฮะ เกม Stardew Valley วันนี้นะฮะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็เดี๋ยวเรามาดูครับว่าคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นคลิปอะไรนะฮะ จะเป็นซีซั่น2หรือเปล่านะครับ สำหรับวันนี้ผมและน้อง Linus ก็ต้องขอลาไปก่อนนะฮะ พบกันใหม่ครับในคลิปหน้า สวัสดีครับอี